เดือดมาก ค่ายณิชาฟาดกลับคนปล่อยข่าวมั่ว เตือนครั้งสุดท้าย ที บี Entertainment ออกแถลงการณ์ฟาดแรง ปกป้องณิชาณัฐณิชา หลังถูกกล่าวหาเท็จบนโซเชียล บริษัท ที บี Entertainment จำกัดออกประกาศด่วน หลังพบว่ามีผู้เผยแพร่ข้อความพาดพิงและใส่ร้ายณิชาณัฐณิชา ดังวัฒนาวณิช นักแสดงในสังกัด โดยระบุว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายหมิ่นประมาทและทำให้ศิลปินเสียหายโดยตรง โดยประกาศดังกล่าวนะคะ ระบุว่าจากเหตุการณ์ที่ได้ปรากฏและถูกเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์ในช่วงวันที่ผ่านมา บริษัท ที บี Entertainment จำกัด ขอชี้แจงให้ทุกท่านทราบว่าบริษัทได้ดำเนินการตรวจสอบและพบว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีได้เผยแพร่ข้อความในลักษณะพาดพิงและใส่ความต่อณิชาณัฐณิชา ดังวัฒนาวณิช ศิลปินในสังกัดของบริษัท ผู้ไม่ประสงค์ดีเหล่านี้ได้ทำการกล่าวข้อความอันเป็นเท็จและใส่ความต่อศิลปินอย่างร้ายแรงในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านคอมเมนต์ในแพลตฟอร์ม Instagram ล่าสุดของศิลปินในหน่วย ซึ่งความคืบหน้าดังกล่าวเป็นที่รับทราบอย่างกว้างขวางจากสาธารณะ โดยไม่ได้นำซึ่งข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง แต่ผู้คนกลับเชื่อมั่นว่าคือศิลปินทั้งที่ไม่เป็นความจริง และส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของศิลปิน และสภาพจิตใจของศิลปินเป็นอย่างมาก บริษัทขอประณามการกระทำอันมุ่งร้ายดังกล่าว และขอชี้แจงอีกครั้งตามแถลงการณ์ฉบับนี้ แทนการบอกกล่าวเตือนผู้ไม่ประสงค์ดีต่อศิลปินเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อให้ผู้ไม่ประสงค์ดีต่อศิลปินดำเนินการลบข้อความอันเป็นเท็จและใส่ความต่อศิลปินที่ปรากฏในสื่อสังคมต่างๆ และให้หยุดการกระทำดังกล่าวในทันที ทั้งนี้บริษัทได้มอบหมายให้ทนายทิพย์ ชยุตพงศ์ ฝ่าไพฑูรย์ ดำเนินการรวบรวมหลักฐานและการกระทำทั้งหมดดังกล่าว หากในวันนี้ยังพบเห็นการกระทำที่เป็นการหมิ่นประมาทและสร้างความเสียหายต่อศิลปินดังกล่าวอีก บริษัทไม่มีทางอื่นนอกจากจะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายอย่างถึงที่สุด เพื่อปกป้องสิทธิ์ของศิลปินและบริษัท สุดท้ายนี้บริษัทขอขอบคุณแฟนคลับของศิลปิน รวมถึงบุคคลทั่วไปที่ส่งกำลังใจและให้ความรักจำนวนมากต่อศิลปินมาโดยตลอด และบริษัทจะปกป้องศิลปินทุกคนอย่างเต็มความสามารถ เรื่องราวนี้นะคะ ตอกย้ำให้เห็นถึงภัยร้ายจากการใช้สื่อสังคมออนไลน์ ในการใส่ร้ายผู้อื่น ซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากต่อตัวบุคคลและภาพลักษณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบุคคลสาธารณะค่ะ การที่ต้นสังกัดออกมาปกป้องศิลปินอย่างเข้มแข็ง รวดเร็วเช่นนี้ ก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า พวกเขาจะไม่ทนต่อการกระทำที่มุ่งร้าย และผิดกฎหมายอย่างแน่นอนค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณณิชา ณัฐณิชาด้วยค่ะ